สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พานมาพาฝรั่งน้อยมาเที่ยวสวนสัตว์จ้ะ เที่ยวสวนสัตว์เมืองสัตว์นำกัน พ่อกับลูก เออเออเห็นช้างเพิ่นเห็นช้างจ้ะ
Ja, skal vi prøve at gå lidt hen og kigge på aberne?
ช้างเดี๋ยว จ้ะ <laughs> เห็นช้าง ตอนนี้เพิ่น อุ้ยเห็นช้างเห็นช้าง
You go wrong. Time goes by and I can't control.
สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้พาม่าน พา ฝรั่งน้อยมา
Prøv at se, hvad der er her.
เที่ยวสวนสัตว์
Store elefanter.
เที่ยวสวนสัตว์
Ja, skal jeg tage det der kort?
คนไหน เนี่ย
Ja.
พอ
Prøv at se, hvad der er. Prøv at se de store dyr.
อื
Jo.
ม
Skal du ned, eller hvad? Hvad er problemet? Er du træt? Er fordi du er ved at være træt?
สร้างจ้ะ สร้างสร้าง
Jamen, jeg tror, vi skal lige gå lidt, Nikolaj, så kan du komme ind og sidde i bilen, og så kan du sove lidt. Prøv det.
เนี่ย sådan der.
Du kan se, det er der der.
Se.
Jeg holder dig, så du kan se det.
Se. Se, det siger elefant. น่ะ ย่างไปเมืองกันต่อไปแล้ว คนน้อยว่าอยากนั่งรถแกะรถมานำ เอ๊ะ ตีเด้อ ตีเด้อ ใบไม้เต็มแต่ละลมวันนี้ลม เอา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  <laughs> เมาเหล้า ข้างนี้มันจะเป็นปลามั้ง โอ้ปลาจานเห็นตัว Det ser det den der fisk her Nikolaj. Det er store. ใบไม้ ปลาหยังปลาคาร์ฟป่ะจ๊ะปลาคาร์ฟ Det her Nikolaj, det er store karpfisk. Det står der. Der far kan tage dig, mor kan ikke tage dig nu.
Ja, Jacob, jeg kommer lige om et øjeblik.
Ja, han bare står der. Så. Der. Den hvide der, han se.
En stor fisk der, ja. Kan du se? Kan du se, den svømmer rundt? Den, den er gul. Det er farven gul.
Mm.
Den er gul.
Jeg frem med så.
Det ser så sjovt ud, når der sidder en abe og går på den måde her.
<laughs> Hvad det spiser?
Salat.
<laughs> ลิงจ้ะทุกคนเห็นลิงไว้ของวนนั่น
Det er den sidder og spiser salat.
นั่งกินสลัด <laughs> แต่มันไกลๆ นั่ง
Se her, Nikolaj, der er også en elefant her.
มีช้างอยู่สองตัวจ้ะไหนยากับนั้นไว้สกัดนั้นไว้
Ja, det er elefant.
ตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น
Ja.
อีกตัวหนึ่งอยู่ตรง นู้น
Du må også se. Du må se, den er derovre.
อยากมันสร้าง
Mm.
คนก็หลาย อยู่จ้ะ
Kan du kigge lidt? Kan du se der? Kan du se igennem her? Kan du se her igennem? Ja. Ja, en elefant, ja.
ฮะ เอาเอาไปสิเลยเอลสินี่ไว้สิสิ
Se aben herovre.
คำนี้เนาะ
Det er på visen mere.
Ja.
Ja, det det gider han så over.
<laughs>
Stammer jeg fra den der.
Ja. ได้กิน เอาสลัดกันไปกินละสิตีก็สิหันหลังให้เลยได้กินสลัด
Uh, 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 okay, se, okay.
เอ้า <laughs>
Uh, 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 uh.
หันมาเบิ่งละ
Uh, uh. Uh, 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 uh. Ja. Kigger derovre, ja. Ja.
สร้าง
Der kigger der, ja.
ตอนนี้พากันย่างอันนั้นรอบเมืองจ้ะเดี๋ยวจังน้อยจะไปอั่นขับรถวนเนาะมันจะมีสิงโตมีหนังน้ำ
Mm.
พาไปเมืองสิงโตจ้ะสร้าง
Stor elefant, ja. Åh, der går der en and.
เดี๋ยวเดี๋ยวหาดิ
Ja. En and, der går der.
เอ๊ะแต่กูเห็น
En and, der går der.
มาจ้ะแฟนว่ามานั่น
Ja, det er heste.
ไอร์แลนด์ว่าซั่นมามาจากไอร์แลนด์ <laughs> แต่ก็บ่รู้จักเนาะ
Ja.
แค่อยากกับ ซี เอช
Vi skal over og se dem der, så skal man derover. På et tidspunkt, så skal man over der. Ja. Nikolaj, kom så. Vi kan godt komme over nu. Kom så, skat.
ทางนี้จะเป็นอูฐจ้ะ <laughs> อูฐฝรั่งน้อยตื่นเต้นเอิ้นเอิ้น
De kameler.
ครั้งแรกของเพิ่นพามาเที่ยวสวนสัตว์อูฐอูฐ Jeg tror det er samle kastanjer. อันนี้เป็นต้นเกาลัดจ้ะทุกคน ลูกมัน ลูกมันหล่นเมื่อกี้เห็น คนเขาเก็บอยู่หน่วยมัน เนี่ย อันนี้แต่ว่านี่เป็นลูกน้อยมันเนาะ ลูกอ่อนๆมัน หล่นเต็มพื้นเลย จ้ะ หลายโตเลย
Der er derovre, det her det er kameler. Det er kameler.
ยครับเนี่ย จ้ะ
Det går der.
Mm. Skal jeg bare tage bilen?
Det er kameler. Ja. Kameler.
Kan der sutte af? Ja. จ้าทุกคนเข้ามาแล้ว ขับรถวน <laughs> ไอตัวนี้เห็นคันศูนย์นี่ ทมน้ำลายใส่นี่ผู้ชี้นี่อะไรนั่นสิแกดูสิยะครับ จ้ะ กวนเขาอีก จ้ะ ทางนี้ก็มี เฮ้ยผ่านพลังหน่อย เพิ่มพลัง ไอ้
Jeg
จากเขามาเด็กเป็นนั่นสัตว์มาจากทางอันนั้น อเมริกาเหนือเนาะ North America สัตว์เดนมาร์ก ยังไม่ได้เห็นหยังเลย <laughs> Hvad det har I her så?
Må se, om der ikke ligger noget.
จ้ะอันนั้นเป็นอหย่างเป็น เป็นงัวหรือเป็นอหย่างอะ โอ้
Mm.
ขนหนาเห็ดตึ๊บปื้ออยู่ <laughs> ไม่ใช่den den der ligger der.
Mm.
รถจะ รถเด็กลิ้วนี่ว่า ลิ้วมันว่าสิงโตมันฝรั่งหน่อยว่า รถข้างข้างหน้าเขาก็จอดมันคือกัน เด้อ
Det er sådan nogle bison. Åh, der er en lille kalv derovre, den her.
เอ้า
Og der er.
Ja.
มีลูกน้ำจ้ะทุกคนหนึ่งมากับแม่อุ้ยไปสิยักษ์ไปสิ lille bamse. Hey, det kom nu. Prøv skat, det kommer nu. Vent lidt, vent lidt. Det kommer. Det gør, prøv prøv se. Se den der. ลูกคือตุ๊กตาเนาะ
Ja, ja.
โอ้
Ja, det gør det, ja. Det var dem, indianerne de levede af dengang, før de blev fordrevet. Nybyggerne, der levede de jo af dem.
ไปต่อจ้า ไปต่อกัน อันนี้มาโซนของกันสัตว์มาจากแอฟริกา ชูโอ้เจ้าจ้ะเอ๊ะเอ๊ะฝรั่งหน่อยฝรั่งหน่อยเห็นสัตว์ตื่นเต้นแวเด้ฮะ
Jeg skal ikke helt sikker.
ตัวอย่างมุจากก้อยก็บ่รู้จักนะอ่ะตัวนี้เห็นรถยางมาใส่แล้วนะเออไปจีนี่ก็เลย